เฮ้ยเอาไปเลย พูดไม่เอาไปนะ
เลขที่สอง
เฮ้ยหลังหลัง ยี่สิบสองมาจับครับยี่สิบสองมาจับ ยี่สิบสองมาจับหน่อย
พ่อของเลยนะ
ออกมาอัดเอาแกเลยเหรอ
แล้ว
หน้าเลยว่ะ เฮ้ยไม่ต้องบอกเว้ยผมไม่อยากฟังของไปที่ที่บ้าน กระดาษสวย
ยี่สิบสามครับยี่สิบสาม
ยี่สิบสามยี่สิบสาม โอ้เฮ้ยเปลี่ยนกล่องไหม
อยากจะก่อนเด้
กล่องมันน้อยอ่ะ
ยังไม่ได้เลย
เออแล้วมึงก็ทำของท้าย หมดยัง
ว้าวได้ของอ้อมชัวร์เลย
แล้วของท้ายมัน
สูง เอาดูปีน
เออเนี่ยตัวนี้ที่กุ้งนางบอกให้เขาเอาอ่ะเนาะ
เปิด
ได้สิบแปด
สิบแปดครับเลขที่ออก
อ้อมอ่ะ
กูว่าแล้ว ผมมึงไม่ได้ไปไหนกันเลยวนอยู่แค่เนี้ย
เหลืออยู่สองใบนั่นแหละเหลืออยู่สองใบนั่นแหละ
เอ้ยนี่ของผู้ชายกูไอ้เหี้ย
อะไร
ก็แถบนี้หมดใช่ไหม
อยากได้นะน่ะ
เลขที่หนึ่ง
เกม
ขายเงิน
แกะไว้หมดสินี่คือของจากเกมจากแดงเหงา หมดยัง
โยกที่ไหนอ่ะเอาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมดยัง เออไอ้หมี เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ยัง
ใครยังไม่ได้กล่องใครเลย โม อันนี้ของอาจารย์ชวี
เออใช่
มึงมาใส่ยาพิษก่อน จะจะมอมยาชวีเหรอ นี่มีความทรงจำ เฮ้ย
คืออะไร
กระดาษอาจารย์นี่สั่งทำจากประเทศนอกเหรอวะ
อะไร
หน้าดู
อยากได้กัน
อ่าเจ๊งแกเหรอ
ได้ยัง
ดูเดี๋ยว
เปิดของมนดิ
เดี๋ยวไอ้เกมไม่ดีแต่ของกูมากเลยมึงดูค่อยๆ
ไม่น่ารักเอาคืนมา กูกูก็อยากได้ของกู
ไปได้อะไรไปได้อะไร
เนี่ย
นี่ของขวัญกูเองสวยเปล่า
อันนี้อันนี้ของใครเนี่ย
เฮ้ยไอ้เกม
โยงครับไหมครับ
เอาเฮ้ยมึงไม่กินเลย
ไม่อยากแกะเราหน่อยก็กูเห็นแล้ว
ทำได้อะไร เปิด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 
ห้า สี่สามสองยัง
ยังยังยัง
ยังหมีภู
ไหนไหนไหน ว้าว
เฮ้ยเหมือนของเขาเลยอ่ะน่ารักอ่ะ
เบียร์ได้อะไรเบียร์ได้อะไร
ได้หมีฮะได้หมี ได้ออมอะไรนะมีสองตัวด้วยว้าว
เป็ดเป็ดเป็ด
ไม่หักหัก
พัง
เป็นน็อตอยู่ตรงนี้ ไม่เป็นไรเก่ง
ไม่เป็นไรอะเก่งทำไปเถอะ ซาร่าได้อะไร
ได้หมี
กึ่งได้อะไรเร็วๆ แกะเร็วๆเอาแม็กมึงมึงไม่ต้องแกะมึงเห็นแล้ว
มึงแหละ
ตัวที่มึงตัวที่มึงจับมาแหละ
กูสงสัย ของเท่าไหร่แต่กูอยากรู้ของเท่าไหร่
ตัวที่มันจับเป๊ะเลย
กูไม่รู้กูรู้
ตัวตุ๊กตาเรืองแสง อามอะไรมึงอะเฮ้ยเท่ดีวะ เปิดอุ้ยหนังสืออ๋อไม่ใช่หนังสือ เจนได้อะไรเอ่ย
ไม่อยากให้เลยอะ
นี่ครับนี่ครับ
ตัวอะไรวะ
ขอเรื่องของขอเรื่องของ
ไหน
ลุ้นลุ้น
ลุ้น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 
อะไรวะกล่องเปล่าไม่ใช่ ของใครอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ของใครวะ
ใส่มาน่าเกลียดมากเอาใส่
โอ๊ยเอาอะไรใส่อะไรอะ ทำไมแกะยากจังวะ ตุ๊กตา หัวแล้ว
อุ้ย สวยดีนะนี่สวยดีนะนี่
สวยงามไม่เปลี่ยนเอาสองอันเลย
เกมได้ได้ของใครเนี่ยเข็มอ่ะ เนี่ยหน้าของไอ้ตั้มอ่ะ ลังลัง เร็วแกะเร็วแกะเร็ว อุ้ยตัวใหญ่ไปหรอ ไหนดูดิหันหน้ามานี่ดิ <laughs> สวยดี เอาดีมได้อะไร
ได้ของเก่งเป็นแก้วน่ารักไหม
มีแต่ของน่ารักเนาะของเรา ของเรารู้ไปแล้วอะ
ว่า เบสจะน่าดูกว่า คนคนขายมันจะน่าดูอะ
หอยเองหอยเอง
เฮ้ยเดี๋ยวเขาแกะหมดเลยเนี่ยไม่อยากแกะ
ร้อยแปดสิบ
เฮ้ยต้องถามต้องถามราคาไหม
โอ้ย ไอ้เต้าไอ้เต้าบอกผมไม่ต้องถามราคา
ไม่ต้องถามแล้วผมไม่ต่ำกว่าสองร้อย เพราะว่ากูใช้สองร้อยห้าบาทสองห้าบาท ถูกต้องนะเลือกตั้งนาน
เอานี่ของใครเนี่ย
ตัวไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นึกได้ของใครอะ อ้อยเหรอ
ออย
ถ่ายใกล้เลยซิว
ออย
เอาเอาซื้อไม่เห็นเลย โอ้ยแม่งมึงสองรอบสามรอบแล้วเนี่ย
นะครับ มีปากกาด้วย
เอาอีกเอาอีกนู่นนู่นของกุ้งนางกุ้งนาง
ที่มอยน่ารักอ่ะ
อ๋อมึงอยากได้ป่ะแบบเบียร์ก็ยอม
ไอ้ของใครวะ
ครับครับได้ของใคร
ได้ของบน
ไหนของมึงไอ้บน
ไปด้วยกันนะได้ได้อันเดียว
ผมบอกแล้วอย่าไปด้วยกัน
ได้กระดาษใบเดียว
อ๋อไม่ต้องเครียด กระดาษใบนี้กระดาษใบนั้นอยู่ไหน
เฮ้ยอ๋อสิ่งที่สำคัญสุดในชีวิตเลยเว้ย
เก็บไว้แล้วอย่างเดียว
นี่แหละไม่ได้อะไร
อุ้ยเราพูดให้กำลังใจมากเลยไม่ได้อะไรเลย
เกมได้อะไรกัน
ไอ้เรา
เนี่ยตรงนี้นะคนสวยเนี่ย
ห้าร้อย
ไม่ได้คนสวยนี่นี่
ไม่ใช่ครูคนสวยไม่ใช่คนสวย
จริงๆว่าไม่แน่ของออยอาจจะตามมาทีหลังก็ได้
ตามมาทีหลัง
เฮ้ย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 เจ้าของมานี่ดิเจ้าของอะ
เจ้าของ
ผมไปเคลมอาจารย์ใช่ป่ะออยเจ้าของอาจารย์
ไหนไอ้แม็ก
เราก็ต้องไปแนะแนวอีก
นางอยู่ไหนวะ
มีแนวด้วยเหรอ
อยากได้ไหม
เอาครับโอ้ยเฮ้ยเอามันหนุนตัวกูเยอะๆดิ
อะไรของมึงเยอะแยะนะปัญญาอ่อนแล้ว
อ้อยอ้อยอ้อยขอจะขอจะ
อุ้ยเคมเขาอยากรู้ว่าของไอ้ตั้มมันคืออะไรอ่ะ
ได้ของ
เคมเขาอยากรู้ไอ้ตั้มมันใส่อะไรอ่ะ
เฮ้ยกูว่าแล้ว ไอ้ยะ
ของใครอะ
จะไปผูกรองเท้า
มึงได้ของใครอ่ะ
หลังตุ๊กตานี่ตัวที่สามในชีวิตกู
อันนี้ของใครอะ
ไม่แกะได้ไหม
เฮ้ยของใครก็ไม่รู้
เฮ้ยใครได้ของไอ้ตั้มวะอยากรู้ได้เออเคมอ่ะ
เข็มได้
ไหนมึงบอกมึงไม่ซื้อตุ๊กตาไง
อุ้ยมันตัวใหญ่
สีเดียวกับผิวเลยวะตั้ม
ฮะกูเลือกตั้งนานแล้วกว่าจะจบเนี่ย
เฮ้ยอยากกินน้ำโค้ก
เอา
ไม่ใช่เรื่องนานแล้วหาดูด้วยหาดูว่ามันยังไงฮะ
ไม่ไงก็ดูนะมันมันมีเจออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่สวยอะเราไม่ชอบชอบแบบนั้นชอบสีส้มแม่ชอบสีส้มได้ก็ได้สีส้มเห็นไหมเห็นไหมล่ะชอบสีส้มได้สีส้มเห็นไหม
ไม่เคยมีเอามาตีมาสักคนเลย
เห็นอยู่ติดอะแต่ไม่ซื้อ
เฮ้ยไปซื้อด้วยกัน
ทีแรกกูว่าจะเอาตัวนี้แหละ
ติดด้วย
เฮ้ยของติดแบรนด์ของติดแบรนด์อะ
ของลิขสิทธิ์เลยนะ
เออของโหลว่าติดแบรนด์
ใจเย็นเลย
ดูดูนะครับคุณคุณดูนะครับตรงนี้แบรนด์ลิขสิทธิ์มิกกี้เมาส์
จากดิสนีย์
อ่า
ตอบเท่ากับหมอ
กูน่ารักอะเบียร์
ไม่ชอบของช่างเลยอ่ะ
นี่ดีดีไออาร์มถ้าเป็นกูนี่จะยิ่งกว่าไออาร์มอีกนะกลับกลับกลับเก็บกลับ
เอาเบียร์กูให้มึงแต่ว่าต้องไปส่งกูบ้าน
มันเทปใส่แต่ไม่เกี่ยววะไอ้ถอยดิกูจะหาเทปใส่มาแปะหน่อย
โบเบอร์เขาทิ้งหมด ไม่ค่อยจะ ที่ให้มานี่
เราก็เตรียมตัวไปรุ่นกับของวันใหญ่ที่พออมให้นะ
เนี่ยที่แรกกูจะเอาตัวนี้เลย เด้
นี่ของมึง
ของมึงไปแล้ว
สวยดีนะเว้ยกูอ่ะ ไปหยอดได้เต็มละถ้าเต็มเดี๋ยวกูจะให้อีกตัว
มันจะโล่งอยู่เลย
ถ้าเต็มเดี๋ยวกูจะให้อีกตัว
ของกุ้งได้ตุ๊กตาหมีสีฟ้าโอ้ยครับกับหมูนะสองตัว
เอาเยอะ
อ่าเทเนี่ยเนี่ยที่กำลังเทเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิ
ไอ้เหี้ยเจ้าของร้านหลอกไอ้ท็อป
เป็นไร
เรืองแสงเหี้ยเลย
ไม่เรื่องไม่เรื่องก็สวยดีนะเว้ย
ต้องคอหมีนะ
ไอ้เก่ง
กินข้าวไอ้เหี้ยกินข้าวนึก กูจะกินข้าวแล้วเนี่ย
อย่าแย่งกันครับไม่เอาไม่เอาอย่าแย่งกัน
ข้าวแล้วเด้อ
ตายว่าไหนเก่ง
ทำไมก็กูชอบ
โอ้ยได้พิเศษแน่เลย
ท็อปอย่าเน้นทรงผมท็อปเอาเน้นตั้งแต่คอลงไปท็อป เน้นทรงผม ให้ปื้มอย่างแรง
ที่ระลึกเบียร์ที่ระลึก
ท็อปกินเด้อ
นะ กินเนอร์มึงอะ
กลับบ้าน
ท็อป อย่าไป
น่าจะเป็นน้ำสปายมากกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิด
ขยับขยับก็พุ่ง
อ่ะ
ของขวัญชิ้นสุดท้าย
ใครจะเอาอ่ะ
เอาอย่างนี้เหรอ
ฮะ
โอ้ใครจะ
เบอร์ เบอร์อะไรน้องเบอร์อะไร
มาห้าประหยัดไปประหยัด
ทำงานในบาร์เหรอ ทำงานในบาร์เหรอ
ประหยัดไปเบอร์ห้าเบอร์ห้า
สิบห้า
ห้างเหลือเมฆอะเอาไปให้เมฆสิ
เก่งชนแก้วหน่อย เออยังไม่ได้กินเลย อ้อมอ้อมอ้อม
แตกใช่ไหม
ไปที่บ้านทำ ไปที่บ้านมาพอดี
เจมเจม อะไรเอาไม่เป็นอีกเอาไม่เป็นอีกเอา
โอ้ยชนด้วย
อยากกินหนังกู
กินแม่งลูกแก้ว เฮ้หน่อยไหมเฮ้ เฮ้ เฮ้